สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเบิดสุหม่องสุบ่อน
เกี่ยงลูกบ่ทันได้ซักเลย
ฮะ
เกืองลูกบ่ทันได้ซัก
อยู่ไผพี่น้องเลย กินน้ำฮ้อน
ถอกกินน้ำมันจังเหมือนไว้พี่น้อง
กินน้ำฮ้อนบ่ได้อันนั้นซ้ำนะ
กินหลายกว่า
เออ หูบบาทหนึ่งสองบาทละทิ่ม
คุก็บอกเอาลงมาใส่ปฏิมันก็ขอบแก้แค่คุหัง ไม่ใช่ว่า
แล้วก่อน
อาบ คนสอง
เอาไปอาบบ่มาแล้วล่ะ
ขอบเป็นน้ำตารางเพื่อ มันบ่ได้น้ำไปอาบกัน น้ำกินกับน้ำต้มอาบไปอาบกัน
เป็นจั่งใดเฮ้ยอาการ
คนน้อยก็นอน ฮ้อนพี่น้องเอ้ย
อ้าว ว้า
เมื่อสัตว์เงินเด้งเลย
ดีแหละเหงื่อออก
โอ้ย
เอา
หาก็ไปอาบน้ำมา
เขาเจาะจังเหงื่อออกเลย
มือที่สองพี่น้อง
ไล่เอาอยู่บ่
ว้ายไล่แล้วเนาะ หมอนี่
เอาเลย
เมื่อคืนนี่ก็อยู่บ่สิบ่ให้เอาไล่
เอาแล้วบ่พอมือ
บ่พอกระช่างแล้ว
พอมือก็ไล่
ว้าย
โอ
คืนห้นึ่งเลย เนาะฮัม
ลูกชายก็สินอนอยู่เนาะ นอนอยากสบาย
ลูกชายก็ขี้ฮ้อน
ฮ้อนเลยนะเว้ยน้อยนี่ค่ะ
เพื่อสัตว์โอ้สะดุ้ง สู้ลูกแห้งเลย
โอ้เหงื่อเต็ม
โอ้ย หยะแขนให้เบิ่งอีก โอ้
กลางคืนนอนนะป๊อดเหงื่อนะเต็ม
แล้วของน้อยยายอยู่ครับ
บ่เกี่ยวดอก
น้อยยายลูกมันก็น้อยยาย
มันจะขี้ฮ้อนเลยได้หมด ช่วยๆจังให้แม่อาบน้ำ โอ้ เหงื่อเต็มหูดัง กลางเว้นแล้วนอนเซย
กลางคืนหมอก็บ่ได้หายเด้
กลางคืนเอ๊ะเอ๊ะอยู่
หมออยาก นมบ่ทันได้มาเลย
พอดีเฮ็ดให้นอนสะดุ้ง
ลูกฮักซะ กลางเว้นบ่มีไผมาพี่น้องบ่มีไผก็ยากดำไห้ดำนา
หนูน้อยคือบ่ขึ้นมาเล่นน้ำนอ
แม่หมอมาบ่ได้ ได้มาผัดปาแม่หมอ
หมอเป็นเลี้ยงควายมาบ่
เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแล้วเฮ้ย เมื่อคืนนี้ก็ทำแม่มานอนนำ มานอนน่ะลีได้ ได้จังหวะ
จักควันตัวใดอะโลด มันก็บ่ได้ควันเท่าใดนั่นน่ะ
ควันบ่
มันจะอายหม้อของเจ้าน่ะ ตัวนั้นก็จักได้ใส่ควัน ต้มน้ำ
ต้มน้ำยานาง
น้ำฮ้อนพี่น้อง ตัวนี้สิเป็นหม้อน้ำอาบนะ จักแม่นมีใบหยังแน่ ใบมะขาม ใบหนาดนี่ กกเป้าเนาะ แล้วก็มีแก่นแดงอีก หลายอย่างนะ หัวสิงไคก็อันนั้นเด้ เราไปใส่บ่ หัวสิงไคกับข่าเราบ่ได้ใส่บ่
ใส่
เนาะ ยันว่าใส่
นั่งเบิ่งน้ำฮ้อนนะพี่น้องเอ้ย
เบิดจักหม้อเลย
หม้อที่สองนี่แหละ
หม้อที่สอง ช่ำกินได้นี่แหละ หม้อ
ไปบังคับตัวเองปานนั้นได้ กินได้ส่ำใดก็เอา เนาะพี่น้อง ใครกว่าบ่ได้อยู่แล้ววะ
ในค้างในย่างนำ ไฟอยู่ลุ่มเบิดแล้วบ่ อยู่ลุ่มก็สิมี นี่
ในกลางเว็นนั่นนี่บ่มีไฟมาดอกพี่น้อง
มี ทันได้ดับแล้วนั่น ยังอยู่ดอก
ขีบเขาหัน คืนนี้ก็เขาน้องสลา เขาแม่น้องเทนมา ในกลางเว็นยังว่ายากเนาะ ดำไฮ่ดำนา โอ้ย ควันตัวใดน้อ
เด้ ไม้น้อยตัวนั้น เสียวออกไปใส่ตัวนั้นนั่นแหละ
ควันบ่หำ
เสียวไปใส่ตัวตีนคันไดแล้วแหละ ตัวมันควัน
อยู่ไฟกินน้ำฮ้อน มื้อที่สองแล้วพี่น้องเอ้ย
สิได้จักคืนเด้
บ่ฮู้ว่าสิได้จักคืน ลุ้นนำกันตัวนี้ ฟ้าวออกเนาะพี่น้อง ยามไฮ่ยามนา
ยายเช้าบ่ได้อยู่ไสเพิ่นว่า อยู่ไผอยู่ไสว่า อยู่เฮือนว่า เพิ่นไปโลกะไอ้
ไปโลกะไส
นาเขายาวอนเจ้า แล้วเพิ่นไปตกอยู่พุ่นเด้
ไปตกไกลแท้
ดำนาเขาอันเด้ ดำนาเขาสบานต่อพระมานะ แล้วไปตกอยู่พุ่น สิไปหาคุมาใส่ให้อยู่ เทใส่คุไว้ แล้วก็ไปอาบคือแม่ใหญ่บ่นะ แล้วก็ไปจ้าวอาบนำหมู่มัน เฮ็ดคืออีแม่แล้วบ่ให้ลมเข้า จนหาก็สิไปเอามาอัดไว้ ให้เหงื่อออกลาวอะ
นี่ยังเปียกเป็นเป็ดแล้วนะ อาบซ้ำนี่กะ
<laughs> ไหลเลือดไหลลมไปนำ
ไคอยู่ มันอิ่มมันติ
เหยื่อดูอยู่ซะ
เออ เหยื่อดูอยู่
นี่ ใครจะดอกคันเหยื่อดู
สิไปอีกแล้วแหละ อาโกย ควันพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิบ่ค่อยได้ลงคลิปดอกพี่น้อง เพราะว่า
มันยากเนาะพี่น้องเนาะ
มันยาก บ่ใครก็เล่นหั้นเล่นนี่อยู่ เครื่องลูกยังทันได้ซัก สวยเลย
ซักแต่มื้อวาน
เนาะ อีพ่อมันนะ จังว่าสิปลุกหมอลุกมาดูดนมแต่หึงเลย หมอสิมานอนจุ้ย
กลางเว็นคอข่อยสิหลับส่ำหนึ่งบ่ให้แอ้แล้วได้กลางคืนน่ะ โอ้ย ลางเทื่อแม่เธอนอนเซยอีก
เมื่อหาพ่อมันลุกอยู่เฮ้ย จักสิลุกมาหยัง
เฮาสิได้ปาครับ มันแลงใส่เพิ่น อยู่ช่องแม่ลูกเพิ่น
บ่ได้ดอก มุ้งน้อยๆ เอามาขอกันสองคน นอนคดอยู่ เนาะ
คดสิเฮ็ดแนวใดซะ มันบ่กางมุ้งใหญ่เนาะ เอาพื้นกางมุ้งใหญ่มาแล้ว มุ้งกระเทินน่ะเนาะ กางกวมของเจ้าหั่นกว่านี้
กางนั่นได้ไฟคืน
ผมก็ไปเราสิได้ลงฮอดพุ้น
ยังใหม่
ยังใหม่หั่นแหละ
ใหม่ก็มื้อแลงเจ้าก็เอาบักหำนอนนำอยู่เทิง
นอนอยู่เทิงว่าซั่น
เจ้าก็เอาบักหำนอนนำ มันไห้เจ้าก็เอา
แล้วมื้อแลงข้อยสิให้เจ้าอยู่สองคน ข้อยก็นอนแล้ว
นอน
ฮ้อนนะเนี่ย เคยไหม โอ้โห เหงื่อเต็มหูดัง
เอานอนแข้งแล้วยันมาเองแน่น่ะ เอานอนแข้งไว้เลย จะได้ไปอาบน้ำ หมอบ่ทันได้อาบน้ำ
ช่วยๆ จะให้แม่อาบให้
อีแม่เฮ็ดกินแล้วจั่งให้อีแม่อาบให้
เด็กก็สามซ้อนนะ
ใช่ อีแม่ไปล้างเห็ดเลย คันบ่เอาใบใหม่
อ้าว อีกแล้ว อ้าว สงสัยหิวบ่จัก อ้าว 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 ติงเลยเนาะ อ้าปากแจ๊บๆ แล้วบาดนี้ น่า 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 โอ้ โอ้ ตีนเพิ่นยัน โอ้ โอ้ ลืมนี่แหละ เฮ็ดหยังอันนี้ ฮะ อยากบ่
ตีนดีออกมา ขลาด
โอ้ เอ้า เอ้า เฮ็ดได้บาดนี้ ฮะ อยากบ่
นอนหลายที่อีพ่อบ่ฮะ
คำอยากบ่ บ่ เออ อยากก็จักเฮ้ย บ่ห่มซูนปากแล้วอ้าปากจน น่ะ น่ะ
อยากก็สิเอามาดูด
อ้าว มืนตาหลับต่ออีก สงสัยอยากฮะ หิวนมแล้วขนาด เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งมา เขาสิออกให้มา มือเพิ่นบ่ได้ออกข้างทางนั้นเด้ เธอ บิดเคียงอย่างนัวเลย โหด ตีนเพิ่นยันนะ โหด โหด ถีบดีขนาด โหด ตีนนะ
ยาวกับเนื้ออยู่ 3 โล
ฮะ
3 โลย้อนมันยาวแล้ว
น่ะ
ให้ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ มันจั่งกิน โอ้ ระวังเห็นอีปิซะเด้อ นี่ใช้แขนเบื้องหนึ่งนะ เอาออกมา
ออกมา ดึงออกมา ใช่ อุ้ย อุ้ย
ขี้ฮ้อน
ฮู้นึกว่าหัวดังเพิ่นน่ะ ฮะ
ไปเข้าห้องน้ำก่อนลูก
เหงื่อเต็ม ใช่ เบิ่ง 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 ถ้าเฮ็ดหยัง น่ะ น่ะ เบิ่ง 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 อีแม่ไปเข้าห้องน้ำก่อน อันนี้กินเด้อ
ตื่นนี่นะ จังอาบน้ำ มื้อหนึ่งสองเทื่อ ไข้ดูมันจังลดง่าย สามสี่คืน สามคืน อาบน้ำดู
ใส่ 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 อยากบ่ ท้าวอยากบ่
ออกหน้าอยู่เห็นใบตองเขาบ่ฉีกเอามา เขา เขาข้างหน้านี่ก็ได้ที่เรา
ใส่ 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 คลิปนี้เฮาก็สิได้ลาแล้วพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน สบายดี น่ะ ฮะ ฮะ บ๊ายบาย